ตอนที่อาตมาเรียนประโยค2เรียนประโยค3ก็เป็นสามเณรเล็กอยู่เป็นสามเณรน้อยอยู่ก็ยังไม่คิดอะไรกับเรื่องนี้ ที่เรื่องกบิลพัสเนี่ยแต่พออายุมากขึ้น ไปเรียนประโยค7 8 9หรือว่าเรียนจบมาแล้วย้อนกลับไปดูว่าโอ้เรื่องนี้ นึกอึ้งแล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเมืองของอดีตพระพุทธองค์ จึง ฆ่าล้างเมืองเนี่ยมีอยู่จริงและเกิดขึ้นกับเมืองพุทธองค์ด้วย เรื่องราวน่าติดตามอย่างไรติดตามจากสามเณรปามได้เล่าเรื่องเลยนะ
เรื่องมีอยู่ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล ต้องการจะแต่งงานกับคนในตระกูลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ส่งคณะทูตไปที่เมืองกบิลพัสดุ์เพื่อไปสู่ของหญิงมาพระองค์หนึ่ง แต่คนในเมืองกบิลพัสดุ์ไม่ได้ส่งหญิงที่เป็นเชื้อพระวงศ์มา แต่กลับส่งหญิงที่เกิดจากพระเจ้ามหานามะกับนางทาสไปให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่รู้เรื่องนี้ จึงได้แต่งตั้งให้เป็นมเหสี และต่อมานางก็ได้ประสูติโอรสพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าวิฑูฑภะ เมื่อเจ้าชายวิฑูฑภะมีอายุ 16 ปี ได้เสด็จไปเยี่ยมพระเจ้ามหานามะ และเหล่าเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย เมื่อเสด็จไปถึง เจ้าชายวิฑูฑภะก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แต่กลับไม่ได้ความเคารพ จากเจ้าชายพระองค์อื่นที่มีอายุน้อยกว่า หลังจากประทับอยู่ที่เมืองกบิลพัสดุ์ได้ 2-3 วัน พระเจ้าวิฑูฑภะและคณะผู้ติดตาม ก็ได้เสด็จกลับเมืองโกศล หลังจากที่พระเจ้าวิฑูฑภะเสด็จออกพระราชวังไปแล้ว ทาสหญิงคนหนึ่งก็ได้ นำน้ำนมมาล้างพระแท่น ที่นั่งพระเจ้าชายวิฑูฑภะ แล้วก็บ่นสาปแช่งว่าที่นี่เป็นบุตร ที่บุตรชายของทาสมานั่งในขณะนั้นเองครับ คุณโยมคนของพระเจ้าวิฑูฑภะได้กลับมาเอาสิ่งของที่ตนลืมไว้ตรงนั้นพอดี จึงได้ยินคำพูดของนางทาสคนนั้นเขา พอสอบถามนางทาสนางก็ได้บอกเขาว่า เจ้าวิฑูฑภะนั้นเป็นลูกของทาสหญิงคนหนึ่งกับเจ้ามหานามะ เจ้าชายวิฑูฑภะเมื่อได้ทราบเรื่องนั้น ก็รู้สึกโกรธมาก และได้ประกาศว่าสักวันหนึ่ง พระองค์จะเอาเลือดจากลำคอ ของพวกเชื้อพระวงศ์มาล้างที่แท่นประทับให้ได้ จากนั้นอีกหลายต่อปีต่อมา เมื่อพระเจ้าวิฑูฑภะขึ้นครองราชย์จึงยกทัพไปฆ่าล้างเมือง ขากลับพระเจ้าวิฑูฑภะและกองทัพ เจอสึนามิ กำจิตรวดโดนน้ำโคลนซัดจมตายทั้งกองทัพเรื่องนี้ เป็นที่กล่าวขานมากว่าทำไมพระเจ้าวิฑูฑภะกับกองทัพจึงโดนอย่างนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เพราะในอดีต เคยเอายาพิษ เบื่อปลาทำให้ตายทั้งแม่น้ำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น กราบนิมนต์พระอาจารย์ได้เลยครับ
อ้าวสาธุ ก็ ในเรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลคุณโยมทั้งหลาย ซึ่งเรียกว่าน่ากลัวมากเลยนะ น่ากลัวไม่สดใส
น่ากลัวมากเลยครับ
โอ้นี่ฆ่าล้างเมืองของจริงเลย ซึ่ง เราท่านทั้งหลายเราอยู่ในพศนี้เวลานี้ก็ไม่ประมาทนะ อะไรที่จะสุ่มเสี่ยงหรือว่าระวังได้ที่จะเกิดการทะเลาะการโกรธการทำร้ายกันการอาฆาตมาดแค้นกันเนี่ยจะต้องพึงสังวรระวังเลย จากเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นครูสอนเราอย่างดีเลยว่า หนึ่งนะ เราจะต้องอะไร จะต้องหมั่นฟังธรรมปฏิบัติธรรม เพราะว่าการฟังธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้เรา เห็นว่า คนที่มีโทสะ แม้จะทำบุญนะหรือว่า ทำบุญน้อยแต่ว่าทำบาปมากกว่าถ้าคนโทสะนะ ตามคำสอนพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อเราฟังธรรมเราจะรู้ว่าตายแล้วตกนรก โทสะมากคืออาฆาตแค้นเนี่ย หรือคนที่โมหะมาก ตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือ คนที่โลภะมาก ตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นเปรต นี่ถ้าเราฟังธรรมนะฮะสุสูสังลัพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาชีวิตของเราก็จะใช้ชีวิตถูกต้องอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง คือ ต้อง ละทิฏฐิมานะ ละ อารมณ์ที่ขุ่นมัวง่าย โกรธง่าย ชอบอาฆาตแค้นให้ได้ โดยอะไรฮะ โดยต้องฝึกหัดสั่งหมอง นะฮะเวลาเรารู้สึกว่าโอ้ มันอาฆาตมันโกรธขึ้นมาแล้วนะเราต้องสั่งหมองช่วย นะฮะออกจาก ตัวของเราออกจาก ความรู้สึกของเราที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านเคยให้โอวาทไว้ว่าให้เฝ้าระวังเฝ้าดูรู้ทันจิต ก่อนจะเคลื่อนไปคิดให้จิตใส ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายชิ่วปัดทิ้งไป เหลือแต่ใจนิ่งใสเท่านั้นพอ ต้อง สั่งหมอง ต้องไม่เก็บอารมณ์ไม่อาฆาตแค้นถ้ารู้สึกว่าเกิดขึ้นแล้ว เราต้องปัดชิ่วออกจากใจของเราให้เหลือแต่ใจใสๆใจเย็นๆใจสบายๆ ข้อที่3ต้องหมั่น สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาอยู่เรื่อยเลย นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเจ้าโทสะ โกรธทิฏฐิมานะทะนงตัวถือตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ใจของเรา นะฮะไม่ว่าจะโกรธง่าย หายง่ายก็ไม่ดี โกรธยากหายง่ายก็ไม่ดี นะฮะคือทางที่ดีคืออย่าให้มี ถ้ามีต้องรีบระงับเลย เราก็ ใจของเราเนี่ย เมื่อเราได้สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเรื่อยๆเนี่ย สภาวะใจเนี่ยจะเป็นใจที่เย็น เย็นเนี่ยมันตรงข้ามกับร้อน การทิฏฐิมานะการที่อาฆาตแค้นการที่เป็นเหมือนพระเจ้าวิทุตภะเนี่ยคือใจที่มันร้อน เมื่อเราสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเรื่อยๆใจจะเย็นเห็นไหมน้ำเย็นดับไฟร้อนญาติโยม ตรงนี้สำคัญนะในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้บลูรี่กันนะฮะเข้าไปอยู่ในโซเชียลนะฮะไปคอมเมนต์ไปด่ากันไปอะไรกัน แล้วบางคนนะฮะ ก็โกรธจากในโซเชียลเนี่ยมาพานเอาคนข้างนอกในครอบครัวในที่ทำงานก็มี ไปเถียงกันทะเลาะกันต่อ หรือว่าบางคนนะฮะเคยเดินบูลลี่ในโรงเรียนในมหาลัยในที่ทำงานแล้วอาฆาตแค้นฝังนะแค้นฝังหุ่นฝังใจเลย แล้วก็กลับไปเอาคืน ในอเมริกาหรือใน หลายๆประเทศในเมืองไทยก็มีนะฮะ พอมีจังหวะก็กลับไปเอาปืนไปกราดยิงฆ่ากันตายเพราะไอ้ตรงนี้แหละอาฆาตแค้นฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะในพศนี้ในสังคมยุคปัจจุบันนะ ต้องสวดมนต์ลูกหลานนะฮะมีลูกหลานพาลูกหลานสวดมนต์แผ่เมตตาเรื่อยๆนั่งสมาธิให้ใจเย็นๆพอใจเย็นๆปุ๊บ มันก็จะ พฤติกรรมนะฮะจะไม่ร้อน คิดไม่ร้อนพูดไม่ร้อนทำไม่ร้อน อาฆาตแค้นก็จะไม่เกิดขึ้นเห็นไหมต้องแก้ที่ต้นเหตุ แล้วก็ประเด็นต่อไปคือไม่คบคนใจร้อนไม่อยู่ใกล้สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยใจหยาบ มงคลข้อที่หนึ่งในการที่จะมีชีวิตสว่าง นะฮะคือไม่คบคนพาลคบบัณฑิตข้อที่สอง คบคนใจร้อนก็จะเป็นคนใจร้อน อยู่ในสังคมที่อะไรมันด่วนมันเร็ว นะฮะสภาพแวดล้อมที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยพูดคำหยาบสภาพแวดล้อมที่พันพานเนี่ยคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว เราก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะเคยสังเกตรูปเณรนะฮะรูปเณรอยู่ใกล้กับอันนี้นะเราสังเกตเด็กประถมลูกเณรป.1 2 3เนี่ยอยู่ใกล้กับพี่เณรป.4 ป.5 ป.6 ซึ่งเป็นพี่เณรที่ใจเย็น ลูกเณรที่ใจร้อนนะฮะจะใจเย็นตามพี่เณรนะฮะหรือพี่เณรที่ใจร้อนนะฮะลูกเณรที่ใจเย็นนะฮะพอไปอยู่ใกล้ พี่เณรที่ใจร้อน ก็จะเป็นเหมือน พี่เณรเลยนะซึ่งไอ้จุดดำเนี่ยมีพลังโยม ดังนั้นต้องอยู่ใกล้คนที่ใจเย็นคนที่สุภาพ นี่ก็ฝากทุกท่านนะฮะเมื่อเราได้ วางวิธีการในการที่จะฝึกตัวฝึกใจฝึกเราเนี่ยให้เป็นคนใจเย็นเป็นคนไม่อาฆาตแค้นเป็นคนที่ไม่เจ้าโทสะนี่ชีวิตของเราเวียนว่ายตายเกิด นะฮะก็จะขณะที่เป็นมนุษย์ก็ใจสบาย มีความสุภาพเป็นคนที่มีเสน่ห์คนใจเย็นนะฮะ ที่เรียกว่าความอดทนความอดกลั้นเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ แล้วก็ เวลาทำทานถือศีลนั่งสมาธิก็จะไม่เจือปนด้วยโทสะ มากหรือว่ามีแต่น้อยซึ่งคนที่โทสะมากก็บอกไปแล้วว่าตายแล้วก็นู่นไปนรกนะฮะคนที่โลภะตายไปแล้วก็ไปเป็นเปรตมากนะฮะคนที่ มี โมหะมากตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้นะ